ว้า
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมารีฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมายิงปลาน็อกน้ำนะครับ แต่บ่อทรายครับ หมายบ่อทรายครับผมไปยิงปลาน้ำคนเยอะนะครับ
โอ้ยหนาว
แต่ตอนนี้คนก็เริ่มกลับไปหมดแล้วนะครับเหลือไม่กี่คนแล้วนะครับ เรายิงปลานิลน็อกกันครับ
เช้า
นี่ครับมือปืนรุ่นใหญ่ครับผม มือปืนรุ่นใหญ่แล้วก็หลานนะครับ นี่ก็ประมาณตีตีห้าแล้วมั้งครับ ก็ได้พอได้ปลาอยู่ครับ แต่ยังไม่มีช็อตในการยิงนะครับเพราะถ่ายไม่ได้มืดครับ นี่นะครับผมผลงาน
อยู่บนรถอีกอะ
ผลงานก็พอได้แต้มอยู่นะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับผมผลงานปลานิลไซส์สวยๆครับประมาณเจ็ดแปดตัวครับ นี่นะครับผมบรรยากาศมืดมาก นี่นะครับผมก็ยังมีปลาลอยอยู่นะครับ
เอ้ยกูไป
ไม่ได้หรอก
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
โอเคพอได้
นี่นะครับ มือปืน
นู้นนู้น
ช่วงนี้ต้องไปยิงปลาน็อกครับผมปลาน็อก
น้ำมา พอได้ หัวทำกำปั้นกันนะ นะ
จะยิงไหมล่ะอ่ะพอได้
ไหนตัวไหน
ก็รุ่นเดียวกันแหละ
รุ่นเดียวนะหมดเดี๋ยวนี้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นลางฝั่งนู้นเลย
ไอ้นู่นอาปากพวกไปขามไปที่ขามไปใต้
โอ้โห
นะครับเห็นหัวปลาไหมครับขาวๆนะครับผม
น่าไป เอฟเอฟ เอฟนะไม่ใช่
อาจจะดูไม่ชัดนะครับ
เอฟสองตัวเอฟนะ น่ะ
กลางคืนนะครับเดี๋ยว
เอฟนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงเวลากลางวันจะถ่ายให้ดูนะครับผมว่าปลาเป็นยังไง
เอฟอยู่ไงมาเห็นไหมเอฟกิ้งมาอยู่ไหนมาเห็นไหม
วันนี้พามาชมปลานิลน็อกนะครับ
มาเอฟนะ
เขายิงกันไปเยอะแล้วครับกลับไปหมดแล้วคนยังงานวัดนะครับผม เป็นร้อยสองร้อยคนนะครับแต่ตอนนี้เขากลับไปหมดแล้ว เขาได้ปลาไปเยอะ
เดี๋ยวบอก
อ่า
เจ
เห็นไหมครับมีปลาตัวขาวๆนะครับขาวๆนะครับผม ปลานิลนะครับ นี่นะครับนี่
มันไซส์เล็กไปหน่อยเฮ้ยข้างล่าง
นี่นะครับปลานิล
ข้างล่างมี
โตกระเปียก
นี่นะครับผม
ข้างเงาเงาข้างล่างนะ
นี่นะครับปลานิลนะครับเห็นขาวๆแวบๆๆนี่นะครับ ลอยเป็นฝูงเลยครับ
นกน้ำ
ยับมาชมต่อไปเลย
เอาเลย
โดนครับโดนครับโดนครับท่านผู้ชมโดนครับโดนครับ โดนครับท่านผู้ชม ผม นี่นะครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับมารีฟิชชิ่งนะครับวันนี้เรามายิงปลานิลน็อกนะครับ นี่ครับหนึ่งแต้มได้แล้วครับผมพอไซส์สวยๆครับ มาแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายเพราะมันมืดนะครับถ่ายไม่ได้ครับ นะครับหนึ่งแต้มแล้วครับผมชมบรรยากาศรอบๆครับฝนตกเปียกครับผมนี่นะครับหนึ่งแต้มมาแล้ว หนึ่งแต้มแล้วครับผมหนึ่งแต้มแล้ว มาชมกันต่อเลยครับ เนี่ยแต่มันก็ถ่ายตามอะไรช่องตามอะไรเงี้ยให้ดูครับ ครับ เดี๋ยวครับถ่าย นี่นะครับบรรยากาศ ฝนตกๆนะครับผมปลาน็อกนะครับเมื่อคืนก็คนเยอะมากครับเขากลับกันหมดแล้ว ผมก็ซ้อมอยู่ตอนเช้ามาทีหลังเขา ไปครับดูต่อเลยครับ หาปลานิลครับ ก็ยังพอมีตัวให้ยิงอยู่นะครับ
ปิดน่าจะเป็นคาด
พอมีตัว
ใช้ประมาณ ครึ่งโลได้นะครับ
ดูปลาก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวนั่งแป๊บนึงครับ เราถ่ายใกล้เกินครับ
ฮะ
ถ่ายถ่ายเลย ปลา ปลา เห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวปลาปะ นะครับท่านผู้ชมเห็นตัวปลาครับแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับแล้วเอาปากมางับมางับอยู่นะครับผม แต่ก็พอยิงได้ครับแค่นี้ครับแค่นี้ ลงแค่นี้เห็นไหมมันต่ำได้ไหมไม่ใช่เห็นปลาปะ
ครับผม
เห็นปะ ครับเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหยิงไม่ถูก
โอ้ยิงผิดนะครับผม
ไม่ถูกยิงผิด หาเอ้ยยิงไม่ถูก เอาใหม่ครับท่านผู้ชมยิงไม่ถูก รีบไปหน่อยครับ
หนูหนูขยาย
เออยิงไม่ถูกครับ
นี่ครับแมลงยิงปลาแบบสวยนะครับ เมื่อคืนคนอย่างงานวัดนะครับ
ได้ครับ
มีรอยหนังติดขาดด้วยนะครับ
นี่ครับมันมีลอยอยู่ใกล้ๆนี่นะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงครับ
ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ
พอได้ไซส์อยู่ครับ พอได้ยิง อ้าวหายไปไหนแล้ว
ปุดน้ำไปแล้วหายไปแล้ว
คือกูจะไม่ยิงก็ไม่ไม่ไม่หนี
อากาศออกจะหนาวหน่อยนะครับ
ฝนตกตกปล่อย
ครับแล้วก็ลมพัด โปยโปยนะครับ
ไปครับไป ไปต่อ
เมื่อคืนนั่งรอทั้งคืนนะครับ นี่นะครับ โกะ ถ่ายเจ้าของบ้านปะ ฮะ เออ ใช้งามๆ ไม่มีให้ยิงนะครับ นี่ครับ หนาวนะครับ ออกค่อนหนาวนะครับ ออกค่อนหนาว โอ้โห ครับ มีไหมครับ
มีครับแต่ตัวไม่ใหญ่ แต่ก็พอยิงได้
แต่ก็ติดไม้นะครับ
ใช่
ยิงปุ๊บติดไม้ปั๊บเลยนะครับปลาดิ้นนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันต่อ
ไปดูฟัง มือปืนรุ่นใหญ่กันก่อนนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วครับ นี่ครับโอ้โห ใหญ่บักเอฟเลยนะครับ
รอที่อะไรตรงนี้หันมาตรงกำแพง เห็นนะ แล้วเหรอ
ไฟสวยนะครับ
มันก็ออกแล้ว
ผมบอกนู่นน่ะ ผมบอกคือปากหมาน่ะ
เนี่ยตรงใต้ไม้น่ะเห็นปะ
เออนั่นแหละตรงนั้นน่ะตรงปากไม้เฮาเนี่ย
อืม
นี่ตัวนี้ ลูกเมื่อกี้นี่แหละ เออดีแต่พอยิงสกัดปล่อย คลิปเดียวก็จะยาวๆหวยให้พา
ยิงก้อนดิ
ท้าย เจเราจะรอไอ้แชมป์มันรอท่าตอนเขาตอนยิงก็พอ
สต็อปก่อนนะ
เออตอบไปเลยมันจะยาวเกินแล้ว
เก็บ ก็นี่มันเสียบสองหูนี่หว่า เนี่ยไฟเนี่ย นี่หากี่ไหนอยู่เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยว
สอง
อืม ถ้ามันกลมๆเหมือนไม่ใช่มันรู้
ตัวตัวดำเลยนะ
โอ้โห
อ๋อมาแล้ว
มาแล้วนะครับยิงพลาดไปตั้งหลายครั้ง นี่นะครับมาชมกัน ใส่ด้วย
เย็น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 
ปลานิลทั้งนั้นนะครับ
แชมป์แค่ไปตรงนั้นออกมายัง
แป๊บนึง
จะโยนเลยนะ
เอาแล้วนะครับ
เอาจำตัว
เอาแล้วนะครับเอาแล้วครับ เรียบร้
ร้อย
อย ติดแล้วนะครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่าดึงอย่าดึงแรง นั่นแหละมาแล้ว สวย
มาแล้วครับท่านผู้ชมแต้ม
นี่นะครับเรามาชมปางก่อน เฮ้ยสวยนะครับ
นู่นนะรอบมันนะ มันจะหันมาทางนี้แล้วเห็นไหมถอยหลังมันนู่นน่ะ มาแล้วมาแล้ว
ไป เร็ว
ไหน
มานี่ไปเร็ว มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วนู่นน่ะ
หืมนี่ตัวไม่ไง
นี่เป็นตัวนี่
นี่ นี่ก็ขอขอแค่ก่อน ตัวมันเล็ก
ปลานะครับท่านผู้ชมลอยเอาปากมับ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 เลยครับ แล้วนะครับ
ใบมะพร้าวบาง
โอ้นะครับผมเป็นกระจุกนะครับผมท่านผู้ชม ลอยสี่ห้าตัวนะครับ
กระจุกเลยครับ
เห็นปะ
เห็นนะ
เห็นสมภาพมันเด็ดจะซูมเยอะ
ต้องตูมเยอะหน่อยนึง นู่นนะครับลอยเป็นกระจุกอีกแล้ว น้ำใบมะพร้าวมันจะบางหน่อยนะ
ต้องมาต่อปล่อยไปก่อนแป๊บนึง
ดับคลิปนะ
แล้วนะ
อ่า โอ้มันก็มันก็มันก็แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ได้ว่ะ นั่น
เปล่าที่ป่าเปล่า
นี่ เห็นครับมาครับ เรียบร้อย นะครับอู้
ไม่ถ่ายอยู่ก่อนตรงนี้นี่ครับไปหนึ่งแต้มครั้บ
โอ สวย
ไป
ว้าว ตอนนี้เน้นๆเลยมัน
วันนี้เน้นๆครับ นี่นะครับผม ไปต่อครับ
อันนี้ครับ ปวดขาเลย มาลูกคอก็มีนะครับ ผมจะไม่ใส่หมวกแล้วนะ
ป่าที่โดนแทงกำลังลอยครับ
นูนะครับ
ไปต่อครับ
ปลาที่กำลังลอยนะครับ ตอนนี้ คนไม่รู้นะครับว่าปลามันนกนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับเพราะกลับบ้านหมดแล้วเขารวยปลากันหมดแล้ว
ตัวไม่ใหญ่ไป
เรียบร้อยนะครับ ฟองขึ้นฟอสเลย โอ้เราต้องเดินอย่างนี้นะ ทางมันลื่นนะครับ ฝนตกนะ อาจจะให้ลื่นจมน้ำได้
ตัวใหญ่อุ้ย
ไหนครับไหนไหนไหน
มันเลอะเลยครับโอ้โหไม่ทัน โอ้ยแปะตะลิงอยู่เลยแชมป์ ถ่ายไกลผมไปแล้ว
ไม่ได้ได้ไม่โอ้เพิ่งจะบอกเพิ่งจะเดินมา
ไม่ถ่ายใช่ไหม
เนี่ยตัวบอกกินนะ แต่ว่า
อันนั้นอันนั้นไม่ดีก็ลบออกไป
ไม่เอาอะไรนะ
แบตหมดกดดิ
ก็แล้วนะ
กดกลาง โอ้ยตัวเบลอเลยฮะ
ลูกปลานิลก็มีนะ นะครับนะครับเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ถ่ายป่ะไม่ถ่ายใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่ใช่ตรงนี้ว่ะ ไม่รู้
นี่ครับเราถ่ายเราถ่ายที่ปลามันแปะพื้นให้ดูนะครับ ติดตามชมกันต่อไปครับ
ปลาตายวะ ไม่รู้เรียกว่าคุณงมปลา
เจอปลาตายนะครับ ปลาอะไรครับ
อันนี้ครับ
ใหญ่ไหมครับ
พอใช้ได้ครับ
โอ้โหตายนะครับโคตรเสียดายเลยครับ อีกตัวไงครับ เสียดายครับ เสียดายครับเสียดายเสียดาย เสียดายมากครับ โอ้ย เมื่อกี้เจอปลานิลใหญ่นะครับเอาไม่ทันครับ แม่โชว์ปลาหน่อยครับ มาออกไป ผ่าเพิ่งจะ ตายนะครับ น่าจะเป็นเมื่อคืนเนี่ยนะครับ
แอม แอม ถ่ายปลาตรงตรงนี้ เห็นไหม
เห็นว่าโอ้ย ใหญ่มาก
โดน
เรียบร้อย
โดนนะครับผมโดนนะครับโดนแล้วครับ
ครับ
มาอีกหนึ่งตัว นี่นะครับผมมาอีกหนึ่งแต้มครับ
ชูขึ้นหน่อย
นี่ครับผม
หนึ่งแต้ม
เกือบร่วง เดี๋ยวเนี่ยอยู่นี่
โอ้มา โอ้ my gosh ปลานิลจิ๋วเยอะนะครับ
ไป ปลาลงไปกันตวง
ใช่ครับ
อ่ะไม่ถึงหรอก
เป็นไรแล้วครับ
พอที่ก้มลงไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ
ต่อครับไม่ได้ต่อ
เออเจ้า โอ้ย ฝั่งนู้นจะมีอะไรครับฝั่งนู้นมีอะไร ฝั่งนู้นมีอะไรครับฝั่งนู้นมีอะไร
ฮะ ที่ว่าตัวแพ้กันทั้งร้อย
เออ นะตัวขาวหันหลังเนี่ย หลังหลังหลังยาวๆอ่ะ
ติดจนได้ครับปลาตัวใหญ่นี่ครับติดจนได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมหลังยาวๆเนี่ย
โอเคครับ วันนี้เราก็มาสรุปผลงานยิงปลาน็อกเมื่อคืนนี้นะครับผมนี่ครับผลงานที่ได้นะครับนี่นะครับสองกระสอบ พอมีแต้มที่สวยนะครับนี่นะครับนี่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  นี่นะครับผมไซส์งามๆนะครับนี่นะครับ อืมนี่ครับเดี๋ยวจับโชว์ที่ครับจับโชว์ ครับผมนี่นะครับเนี่ยไซส์สวยๆนะครับ ดูผ่านมือโปรมาด้วยนะครับวันนี้มากับพ่อกับหลานนะครับ อาคลิปนี้อาจจะ มีช็อตช็อตยิงน้อยมากน้อยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ถ่ายทำให้หลานถ่ายให้ถ่ายไม่ค่อยเป็นนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับนี่คือผลเลยเอาผลงานโดยรวมทั้งหมดมาให้ชมเลยครับ นี่นะครับผมผลงานโดยรวมทั้งหมด แล้วหมดมาแต่เมื่อคืน ประมาณตีหนึ่งนะครับ นี่ก็เช้าแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ มาทีหลังเขานะครับ
คืนนี้คืนนี้ไหมป่ะ
ครับเดี๋ยวคืนนี้มาใหม่นะครับ ผมมาดูกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศบ่อทรายครับ นี่นะครับบ่อทราย ลมยังมืดมืดอยู่นะครับ
คนเยอะมาก
เพราะว่าช็อตยิงไม่ค่อยมีนะครับ ให้หลานถ่ายถ่ายไม่ค่อยเป็นนะครับ แล้วยังไงก็อย่าลืม
เข้ม
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มารีฟิชชิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ
เอาปลาใส่กระสอบสิ
อ่าเปิดมา
ไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ
เปิดนะ
สวัสดีครับ
ครับ ไม่ได้ค่ะต้องฟ้องไป ได้